พุทโธโอมนะโมข้าจะเชิญพระเทโวตนเป็นเขา กับทั้งศีศาจเจ้านางนาฏธรณี ผู้มีฤทธิแรงกล้าผีอยู่ใต้ลุ่มฟ้ากับทั้งหมู่พญามารมีทั้งหมู่โยหานอนันเนกขึ้นขี่สร้างเมฆลิงคลาติหลัง ยังอยู่เป็นฟ้าตีนนาเหยียบแผ่นธรณีสำแดงฤทธิไต่แท่นแก้วผู้เลิศแล้วองค์ประเสริฐสัพพัญญู มารกะยิงธนูดังขึ้นกองเป็นดอกไม้กันกองบัวบานฝูงปญมานเห็นหลากอันนี้หากบุญมากกว่าตนกูมันศัตรูว่าจะขาจับดาบกาประคันใจ ขวัญพายไปบ่ยังตั้งหน้าต่อพระสัพพัญญู มันก็เข้าไปถูเตะแทนแจวว่าจะขายแล้วโดยพันตั้งแต่นั้น พระจอมธรรมสิทธิเดชพระก็คอยสังเกตเป็นนั้นดีพระก็คิดถึงความบ่ยังตั้งต่อปารมีพระกระทำฤทธิอนันต์เนกเครื่องหุงเมโค แต่นั้นพระสักโกอินทาธิราชสาพาดพร้อมฝูงหมู่เทวดาเห็นพญามารเลย